สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อ่า เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรส ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีพริกลูกโดดค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ เอามาดูค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ผัดเลยค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปด้วยค่ะลูกโดดใส่เป็นลูกเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยไฟร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ไฟร้อนๆเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เออปิดไฟ ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวกุมพันตักใส่จานนะคะ
สองสามรอบ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักคันจองแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะสวยสวยทั้งสวยทั้งอร่อยเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ ผัดผักคันจองแคบหมูสูตรเด็ดที่รับช่องคมพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ